ค่ะวันนี้นะคะมาเปิดหูเปิดตานะคะก็คือ คือโดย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 ตัวเราเองนะคะก็คืออยากจะทำดอกไม้นะคะก็ยังทำไม่เป็นนะคะก็สั่งไปจากเพจนะคะก็เอาไปปลูกแล้วมันก็ไม่ได้ประสบผลสำเร็จนะคะวันนี้ก็เลยมาหาความรู้นะคะมาดูสวนที่ เกษตรกรท่านปลูก พวกเบญจมาศนะคะก็เราก็มาดูในหมู่บ้านนะคะอยู่ในหมู่บ้านแล้วเราก็มาหาขอขอความรู้นะคะตอนนี้มาดูสวนนี้ตรงนี้กำลังแตกช่อดอกนะคะเรา เราเห็นแล้วเราก็เกิดความประทับใจนะคะเพราะว่าเราไปปลูกแล้วเราก็ไม่ได้ ประสบ ความสำเร็จอะไรนะคะคราวนี้เราก็มามาขอขอขอความรู้เลยละค่ะก็คือ มาเห็นอะไรที่แบบมันไม่ใช่อย่างที่เราปลูกนะคะก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ เราต้องหาความรู้เพิ่มเติมนะคะว่า ท่านทำอย่างไรนะคะ ค่ะดูจะในแปลงปลูกนะคะก็จะมีเป็นพวกตาข่ายนะคะขึงนะคะ ระยะของแปลงนะคะความกว้างของแปลงนี้ก็ประมาณเมตรหนึ่งนะคะเมตรหนึ่งแล้วก็ยาวยาวไปเลยนะคะยาวไปเลยอย่างนี้นะคะก็ปลูกกันแบบถี่เลยเดี๋ยวก็จะวันนี้ก็จะมาขอข้อมูลนะคะเดี๋ยวเราก็จะไป ทำนะคะวันนี้เรายังไม่ได้ข้อมูลนะคะพอดี สิริพาเรามาถึงจุดนี้พอดีนะคะก็ดอกดอกยังไม่บานนะคะกำลังแตกช่อดอกนะคะเดี๋ยวเดินชมสวนไปเรื่อยๆนะคะกำลังแตกช่อดอกนี้คิดว่าถ้ามา อีกระยะเวลาหนึ่งนี้ก็คงจะสวยกว่านี้นะคะ ก็คงจะมีหลากหลายสีนะคะดูลักษณะของต้นของใบนะคะก็สีก็จะแตกต่างกันอย่างสีเขียวตัวตัวหนึ่งก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆส่วนอีกแปลงหนึ่งก็จะเป็นเขียวเข้มแล้วอีกแปลงหนึ่งก็จะเป็นสีเขียวแบบเทาๆนะคะลักษณะของใบเหมือนกันแต่ว่าโทนสีก็จะต่างกันนะคะลำต้นก็จะต่างกันนิดนึงนะคะถ้าเราสังเกตดูนะคะ ก็เกษตรกรท่านก็ใจดีมากเลยนะคะก็ให้ความความรู้เรานะคะเพราะว่าเราก็บอกแล้วว่าเรามาขอความรู้เพื่อที่จะเอาไปทดลองทำดูนะคะท่านก็ไม่หวงความรู้นะคะเดี๋ยวท่านทานข้าวอยู่กำลังทานข้าวอยู่นะคะกำลังทานข้าวกันอยู่กับแขกนะคะแขกตัวน้อยๆนะคะก็ คุยกันนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเสร็จจากนั้นเราก็จะขอความรู้ต่อไปเลยนะคะ สวนสวยมากเลยนะคะ ถ้าเราทำได้อย่างนี้นะคะ จากการทำนี้ก็คือเราก็คงต้องอยู่กับสวนตลอดเวลานะคะ คงต้องอยู่กับสวนอ่าอันนี้ไปเลย เดี๋ยวถ้าแตกยอดดอกนี้ก็คงจะมาอีกทีหนึ่ง เวลาออกดอกก็คงจะสวยน่าดูนะคะ ก็วิวสวยสดงดงามดีนะคะ เราก็ ก็คือถ้าเราชอบน่ะ เราอยู่ตรงนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องลำบากอะไรเลย มันอาจจะเป็นความสุขของเราด้วยซ้ำนะคะ อยู่ทั้งวันเราก็อยู่ได้หรืออยู่ตลอดอย่างนี้เราก็อยู่ได้นะคะ ก็มันมันก็จะเป็นแบบอารมณ์เย็นๆน้อยลมเย็นๆแล้วก็ ท่ามกลางธรรมชาติแล้วก็มีไอความเย็นจากน้ำที่เราให้ พืชผักของเรานะคะ พออยู่ใต้ลมแบบนี้นะคะกลิ่นของกลิ่นของมะละกอนะคะ จะแบบกำลังหอมนะคะ จริงๆดอกมะละกอมีกลิ่นที่หอมมากเลยนะคะ เหมือนนึกถึงสวนของเรานะคะ เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเราก็ปลูกเยอะมากเลยนะคะ เวลามะละกอออกดอกนี่หอมหอมคลุ้งในสวนของเรานะคะ หอมอ่อนๆ หอมเย็นๆ หอมแบบสบายโล่งโล่งโล่งจมูกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาความรู้ เดี๋ยวรอให้ท่านทานข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าท่านเพิ่งทานข้าวเช้านะคะ ส่วนเราก็มาถึงประจวบเหมาะพอดีตอนกำลังจะทานข้าว เดี๋ยวเราก็จะขอความรู้ต่อไปเลย ก็ในข้างๆสวนก็จะมีแตงโมนะคะแปลงนี้นะคะก็จะเป็นแปลงที่กำลังปลูกนะคะกำลังปลูกนะคะ ก็ยังยังไม่โตเต็มที่ ส่วนแปลงที่ผ่านมาก็เป็นแปลงที่กำลังให้ ช่อดอกนะคะ แตกช่อดอกนะคะ ยังไม่บานนะคะ ก็เดี๋ยวไปถามดูก่อนว่าในช่วงไหนจะบานแล้วเราก็จะมาอีกทีนึงค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ไม่ยอมแพ้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อนะคะ เราจะขอความรู้จากตรงจุดนี้ก่อนแล้วเราก็จะไปต่อนะคะ เราจะเดินไปแปลงข้างหลังนะคะ แปลงหนึ่งแปลงหนึ่งก็คงจะหลายงานอยู่นะคะ เราก็จะเดินไปแปลงข้างหลังนะคะ ว่าท่านมีอะไรบ้างนะคะ อ่า โอ้ยโชคดีไปเราไม่ได้ใส่อีแตะมานะคะ วันนี้ใส่รองเท้าลุยได้หน่อยนะคะ ดินก็หน้าดินก็เป็นธรรมดานะคะ เป็นทรายทรายทรายแบบเหมือนแถวอีสานบ้านเรานะคะ ก็ ก็ปรับปรุงหน้าดินเอานะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นสร้อยทอง ไม่สร้อยเงินก็สร้อยทองนะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนี่ค่ะ เดี๋ยวหน้าฟันธงไม่ได้นะคะ เพราะเรายังไม่รู้ แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นสร้อยสร้อยทอง คือคิดเอาเองนะคะ แปลงนี้เป็นสร้อยนะสร้อยเงินสร้อยทองอะนะคะ ก็ ก็จะมีสแลนกั้นเป็นแปลงนะคะ ก็ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ คิดว่าน่าก็จะน่าจะไม่ต่ำกว่า สองสามไร่นะคะ ก็มีพื้นที่ที่ยังไม่ปลูกอีกนะคะ ก็ยังไม่บานนะคะ พอดีคุณสิริพาเรามานะคะ ก็ประจวบเหมาะกับเจอเจ้าของสวนพอดีนะคะ ก็เลยขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ มันเป็น เอ่อ ยังไงล่ะ มันจะเกิดความรู้สึกว่าเรา ถ้าเราอยากจะทำอะไรเราต้องมีความรู้เบื้องต้นก่อนเหมือนที่ผ่านมานะคะ เหมือนที่ผ่านมาน่ะ เรา เราลองผิดลองถูกโดยยังไม่มีข้อมูลใน ความรู้ขององค์องค์องค์ความรู้ในตัวเราเองนะคะ เราก็ลองไปแบบลองผิดลองถูกไป ดังนั้นนะคะ พอเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็อาจจะช้านะคะ ช้ากว่าความเป็นจริงนะคะ สองสาม ปีมาแล้วเนี่ย เราก็เพิ่งทำผักได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ผ่านการอ่านมามาก หรือไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมามากนะคะ เราก็ทำไปตามความเข้าใจของเรานะคะ เราก็เลย ยังไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่ แต่วันนี้เรามาดู ข้อมูลเพื่อที่เราอยากจะทำในวันข้างหน้านะคะ เราจะไปลองทำดูนะคะ ค่ะ ระยะห่างระหว่างต้นระยะห่างระหว่างแถวก็ไม่ได้มากนะคะ ก็ประมาณประมาณครึ่งคืบ คืบหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ถึงคืบดีนะคะ ก็ น่าจะชำเอานะคะ น่าจะชำแล้วก็ให้ปุ๋ยอะไรเราไม่รู้นะคะ อ่ะ ก็เป็นความรู้ที่เราจะหาข้อมูลวันนี้นะคะ วันนี้นะคะก็คือเราต้องได้ข้อมูลเกี่ยวกับการปลูกดอกไม้ แล้วก็อาจจะเอาพันธุ์ ดอกไม้ไปด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปนั่งคุยกับเจ้าของสวนก่อนนะคะ เดี๋ยวปล่อยให้ท่านทานข้าวก่อนนะคะ กับแขกตัวน้อยๆของท่านนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ